สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอมราอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูอมราขอทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนจากคลิปที่แล้วไปนะคะ ก็คือเรื่องอะไรคะ อ่าใช่ค่ะ ก็คือเรื่องของภาษีและก็ประเภทของภาษีใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูอมรามาทบทวนให้นิดนึงนะคะอ่าภาษีคืออะไร ภาษีก็คือเงินที่ผู้ที่มีรายได้อ่าหรือว่าผู้ที่มี ผู้ที่ทำงานแล้วอ่ามีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายให้แก่รัฐบาล แล้วรัฐบาลก็จะนำเงินส่วนนี้ไปพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ หรือปรับปรุงประเทศในด้านต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเราไปทราบประเภทของภาษีก่อนอ่าทบทวนนิดนึงเนาะ ประเภทของภาษีมีอยู่สองประเภทอ่าประเภทแรกก็คืออะไรคะ ภาษีทางอ้อม แล้วก็ภาษีทางตรง ภาษีทางอ้อมคืออะไร อ่าขออภัยจ้ะ เดี๋ยวไปไปภาษีทางตรงก่อนเนาะ ภาษีทางตรงคืออะไร ภาษีทางตรงก็คือภาษีที่อ่าเรียกเก็บจากรายได้และทรัพย์สินต่างๆของบุคคลหรืออาองค์กรโดยไม่สามารถ ผลักภาระให้กับผู้อื่นจ่ายแทนได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนอมองเห็นชัดเจนนิดนึง ก็คือเป็นเงินที่ได้จากผู้ให้เช่าหรือคนที่ประกอบธุรกิจต่างๆ หรือว่าแม้แต่กระทั่งป้ายโฆษณาต่างๆอ่าคนที่ไปติดป้ายโฆษณาต่างๆ หรือประกอบธุรกิจส่วนตัวต่างๆ พวกนี้จะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ จากเนื้อหาที่คุณครูสอนไปคราวที่แล้วน่าจะจำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์หรือเครื่องหมายการค้า หรือแม้แต่คนที่ทำงานรับเหมาต่างๆเนาะก็ต้องเสียภาษี แล้วก็ภาษีที่นักเรียนอาจจะคุ้นเคยและน่าจะรู้จักได้ดีก็คือภาษีผู้ครอบครองทรัพย์สินนั่นเอง อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ใครที่มีรถยนต์หรือออกรถยนต์ต่างๆ พวกนี้ก็ต้องเสียภาษีเป็นรายปีเหมือนกันใช่ไหมคะอืม ต่อไปภาษีทางอ้อมค่ะ ภาษีทางอ้อมคืออะไร ก็เป็นภาษีที่ภาครัฐจัดเก็บจากผู้บริโภค เป็นภาษีที่เป็นการผลักภาระทั้งหมดหรือผลักภาระบางส่วนให้กับผู้ที่มาซื้อของหรือบริโภคชำระแทนอย่างเช่น เราไปซื้อของต่างๆใช่ไหมคะไปซื้อสินค้ามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นขนมของใช้ของเล่นต่างๆอาหารต่างๆพวกนี้นะคะก็คืออย่างเช่นนักเรียนจะสังเกตว่าขนมอาจจะมีราคาห้าบาทใช่ไหมคะแต่เราไปซื้อในราคาเจ็ดบาทหรือแปดบาทซึ่งส่วนนั้นเป็นส่วนที่เราเสียภาษีให้กับรัฐบาลนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะอันนี้คุณครูทบทวนให้แล้วแต่ว่าภาษีทางอ้อมภาษีทางอ้อมเนี่ย จะประกอบเป็น สามหัวข้อหลักใหญ่ๆที่เราต้องรู้ก็คือมีภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วก็อากรสแตมป์ใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึง ภาษีมูลค่าเพิ่มก็เป็นภาษีที่เก็บจากมูลค่า ส่วนที่เกิดขึ้นจากการขายสินค้าหรือบริการโดยจะเรียกเก็บจากผู้บริโภคหรือผู้ซื้อสินค้าอย่างเช่นอ่าอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะก็คืออย่างเช่นเราไปซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆอ่ะบริการอย่างไรคะที่เราเสียภาษีอย่างเช่นเราไปเติมอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะอ่าอินเทอร์เน็ตรายวันรายเดือนรายปีอ่าสังเกตไหมคะอินเทอร์เน็ตรายอาทิตย์รายสัปดาห์ต่างๆที่เขาบอกว่าสัปดาห์หนึ่งต้องจ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ทำไมพอเราเติมเน็ตไปแล้วเติมอินเทอร์เน็ตไปแล้วมันจ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคือส่วนนั้นน่ะเป็นส่วนที่เราต้องเสียภาษีนั่นเองนะคะอ่ะแล้วภาษีธุรกิจเฉพาะล่ะคะคุณครูอ่ะภาษีธุรกิจเฉพาะก็คือเป็นภาษีที่จัดเก็บจากกิจการ บางประเภทที่กฎหมายกำหนดไว้โดยกิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะอย่างเช่นกิจการทางธนาคารหรือกิจการที่เกี่ยวกับธนาคารธุรกิจการเงินหรือการลงทุนธุรกิจหลักทรัพย์แม้แต่โรงรับจำนำก็ต้องเสียภาษีเช่นเดียวกันอ่ะและอย่างที่สามก็คืออากรสแตมป์อ่านักเรียนน่าจะเคยได้ยินนะคะอากรสแตมป์ก็เป็นภาษีที่ จัดเก็บจากการกระทำเออขออภัยจากการทำตราสารหรืออ่าเวลาเราจะส่งอ่ะส่งอะไรคะส่งไปรษณีย์หรือส่งเอกสารค่าอ่าส่งเอกสารราชการต่างๆนะคะก็ต้องติด สแตมป์ใช่ไหมคะซึ่งส่วนนี้ที่เราซื้อสแตมป์ไปก็เป็นส่วนที่เราต้องเสียภาษีนั่นเองอ่ะอ่ะแล้วคุณครูอยากจะอ่าเพิ่มเติมนิดนึงอ่าในชั่วโมงที่แล้วที่ครูไม่ได้บอกไปก็คือบุคคลใดบ้างที่จะได้รับเงินจากการเสียภาษีของเราไปอ่านักเรียนน่าจะสงสัยใช่ไหมคะอ่าว่าประชาชนในประเทศไทยเนี่ยโอ้มีตั้งหลายคนที่ทำงานใช่ไหมคะและต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลนะคะซึ่งเงินส่วนนี้คนที่จะได้รับเงินส่วนนี้ไปเป็นเงินเดือนของเขาก็จะเป็นคนที่ทำงานข้าราชการแล้วก็นักการเมืองต่างๆนะคะบุคคลพวกนี้ก็จะ เงินเดือนของพวกเขาก็มาจาก เงินการเสียภาษีของประชาชนของเรานั่นเองนะคะซึ่งเงินเดือนแต่ละบุคคลก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับตำแหน่งแต่ละบุคคลด้วยนะคะอ่ะที่คุณครูพูดไปไม่ว่าเราจะเป็นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีทางตรงหรือทางอ้อมในฐานะเราที่จะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลเราต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะนำภาษีไปจ่ายให้ถูกต้องเพราะภาษีที่เราจ่ายให้กับรัฐบาลนะคะรัฐบาลก็จะนำไปพัฒนาประเทศหรือปรับปรุงประเทศในด้านต่างๆมากขึ้นและเรื่องที่คุณครูอมราจะมาสอนเพิ่มเติมวันนี้ก็คือเรื่องสินค้าและการบริการที่รัฐจัดให้ประชาชนเออครูเกริ่นนำไปในชั่วโมงชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะอ่าสินค้าที่รัฐจัดให้หรือการบริการที่รัฐจัดให้ประชาชนก็จะมีอย่างเช่นอ่าเรื่องพวกสินค้าก็อย่างเช่นพวกไฟฟ้าน้ำประปานอกจากนี้ก็ เวลาเกิดอุทกภัยต่างๆก็จะมีถุงยังชีพเคยได้ยินไหมคะเออนั่นแหละแล้วเขาก็จะช่วยเหลือประชาชนหรือว่าแม้แต่เกิดภาวะที่ ภาวะข้าวยากหมากแพงรัฐบาลก็จะนำข้าวสารหรือ ข้าวสารอาหารแห้งมาวางขายหรือมาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดอ่า อ่ะแล้วก็คุณครูจะมาแยกให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจัดสินค้าและการบริการด้านใดบ้างที่เราได้รับอ่านักเรียนอาจจะได้รับด้วยก็ได้หรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะได้รับเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังด้านแรกเลยที่รัฐบาลเขาจัดให้ก็คือด้านการศึกษาของคนไทยอ่าด้านการศึกษาประชาชนได้รับอะไรจากอ่าที่รัฐจัดให้ก็ด้านการศึกษาจะมีการช่วยเหลือให้นักเรียนเนี่ย ได้มีการศึกษาในภาคบังคับหรือการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือจะต้องเรียนจบอ่าอย่างน้อย ก็คือมสามอืมก็คือรัฐบาลจะต้องให้จัดให้ประชาชนชาวไทยจะต้องเรียนจบอย่างน้อยมสามและ นักเรียนคนใดที่เรียนโรงเรียนรัฐบาลนะคะรัฐบาลก็จะช่วยในเรื่องของ หนังสือหรือชุดต่างๆนะคะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเทอมถ้านักเรียนถ้านักเรียนคนใดเคยเรียนที่โรงเรียนรัฐบาลมาก็น่าจะเข้าใจเนาะว่าไม่ต้องเสียค่าเทอมเลยหนังสือก็ไม่ต้องซื้อชุดก็รัฐบาลก็แจกให้เท่านั้นเองนะคะอ่ะแล้วก็ด้านอะไรต่อไปด้านที่สองก็คือด้านสาธารณสุขด้านสาธารณสุขรัฐบาลก็จัดให้อะไรบ้างก็คือปรับพฤติกรรมในการกินการนอนหรือแม้แต่การออกกำลังกายอย่างเช่นมีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายให้ประชาชนอย่างเช่นอะไรคะนักเรียนสังเกตไหมคะ อ่าสวนสาธารณะใช่ไหมคะอ่าสามารถไปใช้ร่วมกันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมคะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็นักเรียนถ้าสังเกตเนาะถ้าอยู่ตาม หมู่บ้านต่างๆก็จะมีการให้ไปฉีดวัคซีนของอ่าวัคซีนไข้เลือดออกต่างๆฟรีนะคะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะด้านต่อไป ด้านสวัสดิการประชาชนด้านสวัสดิการประชาชนก็มีการปรับเงินเดือนขั้นต่ำให้กับประชาชนชาวไทยอ่ะคุณครูก็จำไม่ได้น่าจะประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็คือเป็นการปรับเงินเดือนขั้นต่ำให้อยู่ในระดับเกณฑ์เดียวกันแต่ถ้า คนที่มีวุฒิวุฒิการศึกษา สูงกว่าก็จะได้ในระดับที่ตามวุฒิของตนเองนั่นเองนะคะก็เรื่องนี้ก็จะช่วยช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและคนที่อยากทำงานก็ได้ทำงานที่ดีขึ้นและมีเงินเดือนที่ ตามที่รัฐบาลเขาจัดให้ขั้นพื้นฐานเลยนะคะอ่ะแล้วต่อไปด้านนันทนาการล่ะด้านนันทนาการก็คือสร้างสถานที่ทำกิจกรรมร่วมกันอ่ะอย่างเช่นสนามออกกำลังกายหรือสวนสาธารณะสนามบอลสนามบาสต่างๆไว้ให้ครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันหรือแม้แต่ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะก็ได้อันนี้ก็คือด้านนันทนาการนะคะต่อไป ด้านเคหสถานด้านเคหสถานรัฐจัดหาอะไรให้บ้างอ่ะรัฐก็คืออ่ะนักค่านักเรียนสังเกตว่ามันจะมีหมู่บ้านที่ชื่อว่าเคหะต่างๆใช่ไหมคะอ่าเคหะนู่นเคหะนี่อ่าบางทีคุณครูก็จำชื่อไม่ได้อ่ะ รัฐก็จะสร้างบ้านให้กับประชาชนได้ไปซื้อหรือได้ไปผ่อนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วๆไปอาอาจจะไม่ได้ใหญ่โตเท่าไหร่นะคะแต่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เขาอยากได้ที่อยู่อาศัยหรืออยากได้บ้านอยากซื้อบ้านต่างๆก็จะมีใน รัฐก็จะจัดหาในส่วนนี้แล้วก็สามารถ ไปกู้เงินหรือว่าไปผ่อนไปซื้อในราคาที่ถูกลงนะคะอ่ะและด้านสุดท้ายก็คือด้านการป้องกันและความปลอดภัยต่างๆอ่าก็อย่างเช่นสถานีตำรวจโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะคะช่วยเหลือเวลามีผู้ป่วยโรงพยาบาลใช่ไหมคะช่วยเหลือเวลามีผู้ป่วยก็จะมีโรงพยาบาลรัฐนะคะช่วยประชาชนในเรื่องของเวลาประชาชนไม่มีเงินที่จะไปรักษา โรงพยาบาลรัฐเราก็สามารถที่จะไป รักษาที่โรงพยาบาลของเขตตัวเองโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะแล้วก็สถานีตำรวจล่ะที่คุณครูพูดเมื่อกี้ก็คือเวลาเรามีปัญหาหรืออ่า มีเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเราสามารถไปแจ้งความหรือไปขอความช่วยเหลือจากคุณตำรวจได้ในสถานีตำรวจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเห็นไหมคะในแต่ละด้านที่รัฐจัดหาให้ก็มีหลายๆอย่างเลย เราประชาชนเสียภาษีไปแล้วใช่ว่าจะเสียเปล่าต้องไหมคะเราก็ได้บางสิ่งบางอย่างที่รัฐจัดหาให้ที่สามารถใช้ร่วมกันแล้วก็ไม่เสีย ไม่เสียเงินก็มีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็สอน ในเรื่องของภาษีแล้วก็สินค้าและการบริการที่รัฐจัดหาให้ประชาชนไปแล้วถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนไปย้อนดูคลิปอีกรอบนะคะอ่าแล้วก็วันนี้คุณครูก็จะให้แบบฝึกหัดให้นักเรียนไปทำที่บ้านแล้วก็มาส่งคุณครูใน เปิดภาคเรียนนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวแบบฝึกหัดคุณครูจะ ทิ้งไว้ ท้ายคลิปนะคะไปดูกันได้เลยสำหรับวันนี้คุณครูอมราขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ